สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านนะครับนะสำหรับวันนี้นะครับนะผมเป็น EP พิเศษนะครับ วันนี้มีเสมาหลวงปู่คีบกลับมาแบ่งปันให้พี่น้องอีกหนึ่งชุดนะครับนะวันนี้เป็นเสมาหลวงปู่คีบนะครับ เสือคาบแก้วพี่นะฮะวาระครบ9รอบนะครับ บอกเลยว่านะฮะอีกหนึ่งรุ่นที่เด็ดเลยพี่ชายนะครับนี่ครับโอวาระนี่ครับมีวาระที่2ด้วยนะพี่นะฮะนี่ นะฮะพุทธาภิเษกโดยหลวงปู่มหาศิลานะครับนะพระอาจารย์ต้อมและหลวงปู่นะพระอาจารย์สุริยันครับและก็หลวงปู่อุดมทรัพย์หลวงปู่เถิงพี่นะครับรุ่นนี้บอกเลยว่าใส่สี่วาระกันเลยทีเดียวพี่นี่นะครับเหรียญรูปแบบเหรียญสวยมากนะครับนี่ฮะเหรียญสวยมากพี่นี่ฮะ เหรียญสวยจริงๆครับเรื่องนี้นะครับเลยมาแบ่งปันพี่น้องในราคาเบาพี่น้องจับจองได้ใช้จองทันจองไวพี่นะครับวันนี้มาแบ่งปันไม่กี่ชุดนะครับไม่กี่องค์นะครับนะสำหรับงาน ผมจะมีแบ่งเป็น2ชุดนะครับจะมีงาน องค์ละ250 บาทคู่400นะครับกับ องค์ละ350 บาทคู่หนึ่ง องค์ละ300 บาทคู่ละ500นะครับนะวันนี้มีมาแบ่งให้ คู่ละ350 บาทเนี่ยผมจะเปิด ถ้าใครยกคู่ผมจะเปิดให้550พี่นะครับ550ก็คือสวยมากพี่นะครับบอกผมก็สวยจริงนะครับนะกำไรบางๆพี่นะครับน้องได้กำไรบางๆนะครับเดี๋ยวเรามาเปิดชุดแรกเลยครับนะชุดแรกก็เป็นชุดถ้ายกคู่400พี่นะครับองค์ละ250 บาทนะครับมาองค์ที่1กันเลยพี่ชายนี่ฮะองค์ที่1พี่ โอ้โหเหรียญนี้สวยนะพี่นะครับนะ นี่ฮะ นะฮะรายการที่1นะพี่ชายนะครับ นี่ รายการนี้ครับเนื้อทองแดงมันปูพี่จ้าง168องค์นะครับนะเลขคนเบอร์32พี่เลขคนเบอร์32พี่250 บาทนะครับ250 บาทพี่ชายนะฮะรายการที่1นะครับนี่ฮะสวยๆพี่นะครับจะใครยกคู่นะครับนะเหลือ400นะ มากันต่อองค์ที่2ครับพี่ชายครับรายการนี้เป็นลงยาแดงขอบแดงซุ้มแดงพี่ลงยาจีวรนะครับเลขคนเบอร์12102ครับนะฮะเลขโค้ดเบอร์102นะครับนะยกคู่400 บาทองค์เดียว250นะครับพี่ชายนะครับมาลุ้นต่อไปกันต่อครับพี่ชายรายการที่3นะครับรายการที่3ครับนี่ รายการนี้เป็นเลขโค้ดเบอร์117ครับนะเลขโค้ดเบอร์117นี่ฮะ เป็นเนื้อทองแดงรมดำเจาะห่วงใส่ห่วงพี่นะฮะลงยาจีวรพี่นะฮะรายการนี้250 บาทครับพี่ชายนะครับยกคู่เหลือเพียงแค่400นะครับนะ มาดูกันต่อไปกันต่อครับพี่ชายต่อไปนะครับเป็นรายการที่4นะครับรายการที่4นะครับเป็นเนื้อทองแดงรมดำเจาะห่วงตอก9รอบนะครับเลขโค้ดเบอร์22พี่โอ้โหเลขโค้ดเบอร์เบิ้ลด้วยเลขโค้ดเบอร์22นะพี่ชายนี่ฮะ โอ้โหสวยๆพี่นี่ฮะรายการที่สวยๆเลย นะครับนะ รายการนี้ครับ250 บาทเหมือนกันพี่นะครับยกคู่400พี่นะครับใครไวใครได้นะครับนะฮะผมบอกเลยว่าสวยจริงๆนะครับนะอยากให้ได้เก็บพี่อยากเอามาให้ได้เก็บกันนะครับนี่ ครับต่อมาครับเป็นรายการที่5นะครับนะที่5เป็นเนื้อทองแดงรมดำนะครับนี่เลขคนเบอร์76นะครับองค์นี้ก็250 บาทยกคู่400พี่องค์ที่5นะครับนะ ต่อมาเป็นองค์ที่6ครับองค์ที่6เป็นเนื้อตะปูสังขวานอนนะครับนะเลขคนเบอร์56ครับเลขคนเบอร์56นะฮะนะฮะตะปูสังขวานอนวิชัยนี่ฮะรายการนี้เท่ากันนะพี่นะ250 บาทนะครับนี่นะ นี่ฮะ มาดูกันต่อพี่ชายครับไปรายการที่7นะครับรายการ7เป็นเนื้อทองแดงมันปูเจาะห่วงพี่ลงยาจีวรเลขคนเบอร์40เลขคนเบอร์40พี่นี่ฮะ องค์ที่7นะครับ ต่อมาเป็นองค์ที่8ครับนะฮะองค์ที่8นี่ฮะเป็นเนื้อทองแดงมันปูลงยาจีวรพี่เลขค้นเบอร์113นะฮะ เลขค้นเบอร์113พี่ยกคู่นะครับนะ400 บาทนะครับองค์ละ250นะครับมาเรือต่อพี่ชายครับรายการถัดไปนะครับนะรายการที่9ครับรายการ9เป็นเนื้อทองแดงมันปูเจาะห่วงนะครับต่อ9รอบด้วยองค์นี้ต่อ9รอบด้วยนะเจาะห่วงด้วยเลขค้นเบอร์151ครับเลขค้นเบอร์151พี่นะฮะต่อ9รอบสวยๆเลยลงยาจีวรพี่นะฮะสวยๆเลยครับในรายการนี้250 บาทยกคู่เพียงแค่400นะครับใครไวใครได้พี่นะครับมาลุยกันต่อไปกันต่อครับพี่ชายครับรายการถัดไปนะครับนะรายการที่10ครับรายการที่10นะครับเป็นรายการตัดชิดนะพี่นะนี่ครับ เนื้อทองแดงตัดชิดนะฮะหลังเรียบลงยาจีวรนี่ เลขค้นเบอร์ตัวเดียวที่หมายเลข7นะครับเลขค้นเบอร์ตัวเดียวหมายเลข7นะครับนะนี่ นะครับ250นะครับยกคู่400 บาทนะครับมาลุยองค์ต่อไปพี่ชายเนื้อทองผิวส้มตัดชิดหลังนะครับนะนี่ เลขค้นเบอร์38นะครับเลขค้นเบอร์38พี่โอ้โหสวยๆนะครับนะรายการนี้พี่นะครับรายการที่11นะครับนะ นี่ครับชุดนี้นะครับนะชุดที่ผมแจ้งไปสักครู่นี้ครับนะองค์ละ250 บาทยกคู่เพียงแค่400นะครับนะ มาลุยกันต่อชุดต่อไปครับนะชุดต่อไปองค์ละ350นะครับองค์ละ350 บาทยกคู่550นะพี่ชายยกคู่550นะครับนะรายการที่สวยมากพี่นะฮะมาลุยกันต่อรายการที่1กันเลยพี่มารายการที่1กันเลยครับนะผมบอกเลยว่าสวยจริงๆนะครับ รายการนี้ครับนะลุยกันต่อครับนะผมนับต่อเนื่องเลยนะนับมาเป็นรายการที่12เลยครับ นี่ครับรายการที่12ครับนะเป็นเนื้อทองแดงมันปูพี่หน้ากาก2กษัตริย์นะฮะองค์เงินนะพี่องค์เงินจีวรทองขอบเขียวซุ้มแดงพี่เลขคนเบอร์18พี่เลขคนเบอร์18พี่โอ้โห สวยๆพี่นะ350 บาทยกคู่เหลือเพียงแค่550พี่ชายนี่ฮะยกคู่เหลือเพียงแค่550นะครับนี่ครับนะ ราคาจองรุ่นนี้นะครับนะ <laughs> แรงอยู่นะพี่นะเดี๋ยวผมดูใบรายการจองให้นะครับนะราคาจองรุ่นนี้ตกเกือบ300นะครับพี่ นี่ครับผมคือมาถั่วๆแบ่งปันพี่นะครับนะไม่ได้เอากำไรมากมายเลยนะครับนะผมบอกได้เลยว่าเก็บได้รีบเก็บพี่นะฮะเก็บได้รีบเก็บนะพี่นี่ฮะผมขอดูรายการจองราคาจองแป๊บนะพี่นะ สักครู่นะพี่นะฮะ การพี่น้องไม่เชื่อครับนะ ผมอยากแบ่งปันพี่น้องจริงๆครับนะ นี่ครับพี่ ราคาจองนะพี่299 บาท นี่ฮะราคาจอง299 บาทนี่ นี่พี่ นี่ฮะราคาจอง299 บาทนะครับลังละ30,000นะฮะ นี่ฮะผมบอกแล้วครับนะผมแค่ถั่วๆให้นะพี่โคตรถูกพี่นะครับ นี่รายการที่2นะพี่ชายนะครับ หน้ากากเงินแท้ขอบแดงพี่โอ้โห สวยๆพี่เลขคนเบอร์83นะครับรายการนี้พี่นะรายการที่13นะพี่ชาย นะครับ350 บาทนะครับนะ300ต่อไป350 บาทหมดเลยพี่นะครับยกคู่นะ550นะครับมาลุ้นต่อพี่ชายครับรายการต่อไปพี่รายการที่14นะครับรายการที่14ครับเป็นเนื้อทองผิวส้มนะครับหน้ากากสองกษัตริย์องค์เงินจีวรทองขอบเขียวซุ้มแดงพี่โอ้โห โคตรสวยพี่รายการนี้สวยมาก นะเลขคนเบอร์98เก็บได้เก็บพี่ชายนะฮะผมบอกเลยว่าสวยจริงนี่ฮะ เนี่ย สวยมากเหรียญสวยมากพี่นะครับนะ มาดูกันต่อพี่ชายรายการถัดไปนะครับ รายการที่16ครับรายการที่16นะครับเป็นรายการนี้พี่ นี่ฮะ เนื้อทองผิวส้มหน้ากากปอกลูกปืนขอบปอกลูกปืนลงยาขอบแดงซุ้มแดงจีวรพี่เลขคนเบอร์164พี่โอ้โหผมตกใจนึก6168นะครับรายการนี้สวยๆพี่ชายนะฮะนี่ครับเก็บได้รีบเก็บกันเลยนะครับทักมาได้เลยพี่นะครับนะใครไวใครได้นะครับนะ มาลุ้นกันต่อพี่ชายรายการต่อไปนะครับ รายการที่17พี่รายการที่17นะครับนะเลขนะเนื้อทองแดงมันปูหลังแบบนะฮะหลังแบบปิดทองจีวรนี่โอ้โห โอ้โหพี่ปิดทองที่สวยนะ ปิดทองที่สวยนะครับเลขคนเบอร์134พี่ โอ้โหทุ่มท่วมพี่นะครับทุ่มท่วมกันเลยนะครับ ต่อมาเป็นรายการที่18นะครับรายการที่18นะครับนี่ เนื้อทองเป็นส้มสอดไส้อัลปาก้าโอ้โหพี่ สอดไส้ด้วยพี่เลขคนเบอร์144นะเป็นการสอดไส้ด้วย โอ้โห สวยๆเลยรายการที่ทำยากมากนะครับนะยากจริงๆพี่นะครับเอาไปพี่นะครับนะ300 บาทจัดส่งฟรีนะครับนายกคู่เหลือเพียง550นะครับ ต่อมาเป็นรายการที่19ครับนะเป็นเนื้อทองผิวส้ม หลังแบบปิดทองจีวรนะครับนี่ รายการนี้ก็สวยนะพี่นะสวยๆเลยเลขค้นเบอร์134นะครับหลังแบบพี่นี่ฮะ นี่ครับรายการนี้ติดปิดแผ่นทองด้วยพี่นะสวยมากนะครับสวยจริงๆพี่นะครับรายการนี้รายการที่19นะครับนี่ฮะ สำหรับวันนี้ครับเรามีแบ่งปันนะครับ10เล่ารายการนะครับเป็น EP พิเศษนะครับใครไวใครได้พี่น้องนะครับราคาจองก็300ต่อองค์นะพี่นะครับ <coughs> ชอบถูกใจปิดกันเข้ามาได้นะครับ ยังไงวันนี้ก็ฝากขอบคุณทุกท่านที่ติดตามด้วยพี่ขอบคุณมากครับ